มาแล้วครับขบวน 418 นะ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 3-4 นาทีเนี่ยแหละ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอยู่ทางหนองไร่ฮะ วันนี้ก็ ถ่ายแถวบ้านเรานะ เดี๋ยวขอตัดท่านะฮะถ้ารถไฟมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ใหม่นะฮะ ถ้ารถไฟมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ใหม่นะ ได้เสียงรถไฟมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต มาแล้วก็นึกว่าจะได้ตัดภาพนะ มาแล้ว อันนั้นสัญญาณไม่ทำงานนะ ได้อัลสตอม 4125 หรือเปล่านะ เห็นใน TikTok ก็แจ้งมาว่าเป็นอัลสตอม 41ไปแล้วครับได้อัลสตอม 4125 กลับมา ไปแล้วครับขบวน 418 ได้อัลสตอม 4125 กลับมาแล้ว